เติ้ลเล่นด้วย
ไม่ละมันไม่ไอเล่น
เล่นด้วย
มันไม่ไอเล่น
เล่นด้วย
มันไม่ไอเล่น
เต้ยหมุนให้น้องหน่อย เดาแล้วเบนเทนเลยเบนเทนแปลง
น่ะไอ้นี่เลยนั่ง
แปลงร่างเลย
อ่า
สนุกไหมเติ้ล
มันไม่เอา มันไม่เอา ไอ้ลอยมันไม่เอา มันไม่เอา
เติ้ล
ไม่เอา
เติ้ล
มันไม่เอา
เติ้ลเขาเล่นด้วยไหม
มันไม่ไอ มันไม่ไอ
เติ้ลไม่ไอ
จะหยุดแล้วจะหยุดแล้ว
เล่นด้วยแปลงร่างแล้วเติ้ลแปลงร่างเลย
มันไม่ มันไปล่างล่างหรอ
เดี๋ยวตกลงไปหัวแตกตายเด้อนานเห็นไหมล่ะ
เล่นอีก
เล่นอีก
ข้าวอะเรา
น่ะเล่นแม่ที่เลยให้แม่นั่งก่อน
ต้องกินข้าวด้วยต้องกินข้าวด้วยต้องกินข้าวด้วย
<laughs>
ให้พี่เตย
แม่เล่น แม่เล่นทางนี้ แม่เล่นทางนี้ แม่เอาเอาวางก่อนดิ
ไม่ต้องแล้ว
ยาก
เอาวาง
ไม่วางนะมันจะหกมดมดมดไปเลย
เออ
เอ้ย โอ้หมุนมึนหัวเตยก่อนไม่เอาแล้วเตยปวดหัว ไม่ไหวแล้ว
เล่นอยู่ดิ
เล่นเล่นอันนู้นต่อ ไอ้นี่ อีออนเล่นอยู่ อีออนเล่นอยู่
ข้าวด้วย
เติ้ลเติ้ล เติ้ล
เล่นลงไป
บ๊ายบาย
มันหมุนไม่ได้ มัน